สวัสดีค่ะพี่น้อง
มาง่ายๆแบบนี้ อันนี้ที่มีการเทียบเคียงศาสตราจารย์ง่ายๆแบบนี้เนี่ย
คุณตาทำอะไร กินข้าว
กวเนี่ยกระทรวงอุดมศึกษานะจะทำอะไรไหมที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านี้
คุณพ่อก็กินข้าว
เพราะถ้าไม่ทำนะ
นะคะ
เดี๋ยววันหน้านะ
มีหยังแหน่นี่ผลไม้คือหลายแท้นี่
รายการก็จะขึ้นชื่อว่า ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์พลเอกยิ่งศักดิ์อะไรประมาณแบบนั้น ก็คือใส่ซะเต็มเลยนะ เพื่อให้คนรู้สึกว่าอึ้งทึ่ง
นี
ศาสตราจารย์
่
อะไรอย่างนี้ใหญ่โตแล้วก็ตีนะคะ
คุณตากินข้าวสวัสดีจ้าพี่น้อง
อยาก ก็เขียนก็ตีตามอำเภอใจเรียนก็ว่ามันไม่เหมาะสมนะคะ
คุณตากินข้าวแลง
ทีนี้เรียนถาม
กินข้าวแลงเรียบร้อย อันนี้กาแฟแบบนี้เหรอคุณพ่อ
คุณพูดเองนะคะว่าคนสอบ
มีกาแฟกินแล้วมันแข็ง
ตรวจสอบได้ยังไง
นี่กินและบ่
กาแฟ
หมากม่วงกับข้าว
ต้องถามความรับผิดชอบ
ย่างย่างแล้ว
คือบ่ปอก
จะดำเนินการอะไรกันต่อไหมคะ
จังหวะละ
พูดถูกจังเลยอาจารย์ ไม่ต้องถาม
สวัสดีค่ะพี่น้อง
ไปแล้วไม่กี่วัน
ซื้อนี่
ประตูก็เข้ามาหมดเลยแล้วก็
มะม่วง
ต้องแก้ไขไหมคะปรับปรุงวิธีการ คือหน้าที่กกตตอนนี้
มะม่วง อันแบบนี้นี่พอนี่
มักม่วงบ่
ที่ประกาศรับรอง
เออ อันนี้เป็นแต่หอมเลยนะ
เนี่ยไม่ได้หมดหน้าที่นะ
นี่นะ
ไปเอาทำไปยัง
สุกไหม มันสุกบ่
ไม่ใช่
เอาไปละ
จะต้องคิด
นั่น
นี่เด้อ
ต่อไปครับว่าจะมีคำร้องอะไรไหมหรือจะมีเหตุการณ์อะไรไหมที่ตัวเองจะต้องมาพิจารณาต่อเนื่องกันไปดังนั้นเนี่ย
กินเรื่อง
ยายแหล่ว่าส้ม <laughs> ส้มคือตาสิบอดนี่ว่าซั่น
การเป็นสว 5 ปีเนี่ย
บ่แล้วว่า
<laughs> แต่ว่ามันก็สิเป็นบาง มันอาจสิหวานอยู่ล่ะว่า พี่น้องสวัสดีจ้า อยู่บ้านนะคะ ที่อุบล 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 เรามาไลฟ์สดผ่าน YouTube กันนะคะ ยามมื้อแลงแถวนี้น่ะตัดหญ้าออกเบิดแล้ว เอ้า เบเบ้ไปไหนนี่ เบเบ้ไปไหนนี่ ฮะ เบเบ้ไปไหน หน้าบ้านนู้นหรือเปล่า บรรยากาศตอนแลงค่ะพี่น้อง เอาเหยี่ยวมาไว้ว่าจะแม่นอันนี้เด้อพี่น้อง นึกว่าจะให้ไอ้นกน้อยมันย้าน บินไปบินมาบ่ย้านซ้ำนะคะ บ่ย้านบ่ย้าน บรรยากาศตอนแลง ที่ทุ่งนา สวัสดีนะคะ มาชมฝีมือ ไปตัดต้นไม้พุ่น ตัดหญ้า ตัดหญ้าออก มันหก เอาเสาเอาหยังออก ยาย เปเป้ไปไหนยาย ไปดูหน่อไม้หลังบ้าน ดู นี่ครัวแม่น้องภูมินะคะ เว้ยทำอะไร เอ้า เฮ็ดขี้เกียจบั้งไฟ หวัดดีพี่น้องแน่ ไลฟ์สดผ่านยูทูบนะ ไลฟ์สดผ่านยูทูบ หวัดดีพี่น้อง เฮ็ดหยังนี่ เฮ็ดอีหยังนี่
เกียครับ
ขี้เกียจ
บั้งไฟ
โอ้
บั้งไฟแสน
บั้งไฟแสน โอ้ย บั้งไฟล้าน บ่ พี่ภูมิ
มา มา
ขี้เกียจแบบใดนี่ เอา ใส่นำหรอบ่ ใส่อันขาวๆ นำหรอบ่
ใส่แล้ว
อ๋อ
แต่ผมเอาถ่าน ผมเป็นถ่าน
วิธีทำบั้งไฟนะคะ
โอ้ เอาสีตากัน
โอ้ย ผู้ใดเป็นหัวหน้าแก๊งนี่ หัวหน้าแก๊ง อ้าว หัวหน้าแก๊งคือพระใหญ่ พี่ภูมิ
เอามาก่อน
เอาพี่น้องเบิ่งเด้อบาดนี้ เป็นแนวใดนี่นะ ฮ้อนเอาอันดำๆ มันนี่ติ
แม่น
ต้องไปเกาะ
ลองจูดมันก็จะดึงบู
เอาไปกอง เอาไปตำอีกอยู่ตินี่
แม่น
จูดให้พี่ก้อยดูหน่อย ไป
จูดไม่ได้นะ อย่ามาจูดสุ่มสี่สุ่มห้านะ เดี๋ยวไฟไหม้นี่นะ
โอ้ย มันจูดอยู่
ไฟจะไหม้กอไผ่นะ
จูดนั่น นั่น ไป
อันตรายนะ
ไปเบิ่ง
เบิ่งอยู่นี่ก็ได้
ไม่ดูหรอก ฉันกลัว
นั่นเด้ ไปบนปูนจูดนั่นเด้ไป
อย่ามา มันมา
แบบนั้น
บ่ทันละเอียดแฮงดอก ละเอียดแฮงแฮง มัน
มา มา นี่นั่นเลย เฮ็ดอีหยังลูกหล่า เฮ็ดอะไรลูกหล่า
ลูกดา ลูกดา ติดคอนเด้อลูกดา โอ้โห แม่เฒ่าเฮ็ดกับข้าวไว้ท่าลูกเขย เฮ็ดกับข้าวตั้งโต๊ะไว้เรียบร้อย
เป็นทอดเนื้อจักกะตำหมักแตง
เจ้าก็ตำตั๋ว ตำโชว์ฝีมือ เออ
ใส่อยู่ไหม
อันนี้คั่วใส่อะไรนี่
ใส่มือ
เอา กระทะดีๆ เอามาคั่วนี่ บั้งไฟหมดเลยเหรอ นี่ว่ากระทะบั้งไฟโดยตรง เอา เดชณรงค์นี่มาดู สวัสดีครับพ่อน้องภูมิ เออ นี่ สวัสดี ฮะ ไลฟ์สดผ่านช่องยูทูบ
คนเบิ่งเท่าไหร่นะ จักหมื่นจักแสน
ขอบคุณคนดู 300,000 คนค่ะ
อ๋อ เกือบ
เอาแล้วมาเดินผ่านกล้องทำไม
ใจเย็นพี่เป็ด ใจเย็น
เออ วิธีการทำบั้งไฟ ขอแล้วที่มันหายานางมาไว้
เดี๋ยวพ่อ
ทำได้เลย
พ่อน้องภูมิเป็นยังไงบ้าง กินข้าวอร่อยหรือเปล่าคะ
แซ่บบ่
เป้ซื้ออะไรให้กิน
ข้าวกล่องผัดกะเพรา
อ๋อ ผัดกะเพรา ซื้อหยังครับ คุณสุชัย ชื่อช่องก้อย เรืองแสน สวัสดีครับ ผมชื่อมิสเตอร์ครับ สวัสดีค่ะ ดูช่องก้อย เรืองแสน ถ่ายชีวิตธรรมชาติ สาวก้อยบ่าวเป้ สาวอุบลกับบ่าวสะหวันนะเขต
เองน้องเอง อย่ามาจับกัน จับโคกอยู่
เอาแล้ว เอาแล้วบาดนี้ อันนี้เห็นตำนี่บ่ได้เฮ็ดข้าวแลงเด้อพี่น้องเด้อ ตำบั้งไฟเล่น
ตำยานางตำยานาง
มาเบิ่งหลาน เป็นคนจังหวัดอุบลค่ะ อำเภอสำโรงค่ะ จังหวัดอุบล
ก็คือบ่ปล่อย
ภูมิเฮ็ดบ้างบักง่ายเบิ่งดูจำบีแข็งปะ มันคือสิสัตว์อยู่อะครับ อ่ะ
เฮ็ดหยังอยู่นี่ว่าซั้น โอ๊ย มาเบิ่งหลานเฮ็ดบั้งไฟค่ะ มาเบิ่งหลานกับคุณแฟนตำขี้เกียจ เฮ็ดบั้งไฟค่ะ บ่เคยเห็นนั่นน่ะ อ้าว แม่อี เอาเต้นอย่างคัก
แล้วจะได้ก่อนที่ ไปก่อนเด้อวะ ยาวไปยาวไปวะไปอะไร
หวยออกเลขไหนครับ อ้าว มาสร้างว่าแนวนี้เนาะบาดนี้
2868ครับ
หวยบ่แม่นคนใบ้หวยเด้อ ให้มันซื้อ
ขอมาจัดให้
ถูกก็ถือว่าดวงดี ให้มันซื้อบ่ถูกก็ ที่ว่าบอกบ่ถูกอีก ทางที่ดีก็คือเฮ็ดงานเอานั่นล่ะค่ะ
ก็ได้ทำโวย จะบริ
พี่น้อง
เขายังไปซื้อเลขซื้อ
เป็นคนจังหวัดใดครับ
<laughs> หัวขวน เอาก็เว้าถูกเนาะค่ะ
<laughs>
เออ อิหยังสิไปสู้เฮ็ดงานเอา เหี่ยบ่ไหลไคบ่ย้อยบ่ได้เงินเพิ่นดอก อันนี้ก็ถ่ายเล่นซื่อๆ ถ่ายเก็บไว้เบิ่งต่างประเทศนั่นนะ
ผู้หญิงหรือผู้ชายครับ
เสียงผู้หญิงหรือผู้ชาย ผัวน่ะเป็นผู้ชายเมียเป็นผู้หญิง อันผู้เว้านี่ก็เป็นผู้หญิงค่ะ <laughs>
ก็ได้เบิ่งคลิป
หมู่เจ้า
คนถ่ายดีกว่า
คนไทยค่ะ ไทยก็เบิ่งทั่วโลกเขาก็เบิ่งเบิดนั่นล่ะ
เอ๊ะห้ามไปห้ามมามันสิเป็นมากฝ่ายอยู่มันนี่นะ
ผมกดติดตามให้เลยครับ ขอบคุณหลายๆค่ะที่ติดตาม วิถีชีวิต ถ่ายทั้งอยู่ทั้งอุบลแล้วก็ถ่ายทั้งเนเธอร์แลนด์นะคะ ประจำการอยู่ประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ ไปเฮ็ดเวียกอยู่พู้น บ้านเกิดนี่อยู่อุบล
บอกยังมันจะมาเลยอะ
สาวอุบล
ขี่ขุด
อันนี้บ่าวสะหวันนะเขต ใครมาหยอก ใครมาหยอกก็ให้เบิ่งไปครับ ขอบคุณหลายๆค่ะ เว้ากันไปแหน่แหย่กันไปนำค่ะ
มากินป่นมะเขือเด้อพี่น้องเด้อ
ว้าย มาสร้างว่า
ป่นมะเขือลูก
เออ ป่นบักเขือจั่งใด มาหาตั๋ว
คนแค่สองคนเอง
ที่ไหนอะ
โอ้ย เขาก็ลงไป เขาก็เบิ่งหลายคน
ทักอะไร
เห็นบ่
เขาลงไปมันเบิ่งหลายคน อันนี้เขาถ่าย
มีหน่อไม้บ่นอ เบิ่ง มึงสิไปเบิ่งหน่อไม้ก่อน
ไม่หลาย
อ๋อ พี่น้อง อันนี้เด้อ แนวสิแล้ว
ลงทุ่งนาเลยนะ
แนวสิแล้วแล้ง เห็นบ่นี่นะ หน่อไม้เด้อค่ะ
เดี๋ยวก้อยไปเบิ่งนั่นน่ะ
อะไร เดี๋ยวไปเบิ่งค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่ง เอ้า นี่อะไรนี่เปเป้นี่ ทำไมเอาหญ้ามาปกไว้นี่ หน่อไม้ค่ะ นึกว่าแซ่บตำส้ม ผมน้ำลายไหล <laughs> แซ่บอยู่เด้อค่ะ ตำส้ม ตำส้มก็แซ่บคือกัน มื้อนี้ก็ตำคือกัน แต่ว่าบ่ได้ตำเองนะคะ ซื้อเพิ่น แต่จริงๆ แล้วก็เป็นคนที่ว่าตำเองเด้ มาบ้าน มาเบิ่งหน่อไม้ ป๊าดติโธ่ ออนซอน อีสานบ้านเฮา แถวบ้านผม อยุธยามีหลายเด้อ แถมน้ำ มีปลาบ่ครับ มีค่ะ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว เมืองอุบลค่ะ อยู่อยุธยานี่ก็เมืองเก่าเนาะค่ะเนาะ งามคือกันนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยว ป๊าดติโธ่ หน่อไม้ บ่ค่ะ น้องก้อยไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศน่ะนะ มาเห็นแบบ มาเห็นหน่อไม้ มาเห็นข้าว มาเห็นน้ำสิ ก็น้อยยามซื้อเพิ่นอยู่ต่างประเทศมันแพง มาเห็นอยู่บ้านเจ้าของมันก็มีความสุข มันก็ม่วน ผมมักกินหลายๆ ยิ่งมีแคบหมู น้ำผมยิ่งแซ่บ แม่นอยู่ค่ะ ส้มตำก็กินไปแล้ว มีแคบหมูแหน่ แคบหมูหนังไก่ทอดกับส้มตำเข้ากัน พุ้นค่ะ ข้าวอยู่ในนา ในนามีจระเข้บ่มีค่ะ จระเข้เมืองอุบลบ่มีค่ะ คันมีเพิ่นก็ปิ้งกินแล้วล่ะ บ่เหลือ พญานาง เพิ่นเอาไปขายต่างประเทศนี่แพงแพง อยู่บ้านเฮานี่บ่ โอ้ย หานำกกไม้ อิหยังก็เป็นเงินเบิดแล้ว ส่งไปขายอยู่ทางต่างประเทศพู้นน่ะ พู้นน่ะ ใบยานางแม่นเบิดเด้อพี่น้อง ลาวลงมา งัว มีวัวด้วย อันนี้ของหลานเขยข้างบ้านเด้อค่ะ ของพ่อน้องภูมิ มีวัว ประเทศไทยร้อน อย่างกับนรกเลยครับ กรุงเทพวันนี้ก็ร้อน ก็ร้อนอยู่ค่ะ ประเทศไทยก็ร้อนอยู่ อยู่เมืองนอกก็เริ่มเข้าหน้าร้อนอยู่เดะค่ะ เริ่มเข้าหน้าร้อน อยู่ต่างประเทศก็เริ่มเข้าหน้าร้อน ร้อนแค่ช่วงนี้ล่ะ สวัสดีค่ะ ชมบรรยากาศ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา ผมเบิ่งอยู่ผู้เดียว บ่มีไผเบิ่งเลย <laughs> ถ่ายไว้เบิ่งอยู่ต่างประเทศ สร้างว่าเบิ่ง เขาเจ้าหนีไปหาเฮ็ดงานเฮ็ดการกันบ่จักค่ะ บ่ทันว่าง ถ่ายถิ่มไว้ซะละ เจ้าของก็เบิ่งแหน่ บ่มีผู้เบิ่งก็วน ยามเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศเมื่อยๆ ก็มาไว้เบิ่ง คิดฮอดบ้านก็เบิ่งแหล้ว เออ เห็นบ้านเห็นซอง เห็นไฮ่นาตากล้าจั่งซี้ก็เซาเมื่อยเด้ เฮาอยู่ต่างประเทศ บ้านๆ ของเจ้าบ่ ผมบ่ฮู้คือกันเด้อ บ้านๆ ค่ะ ไปไส ยายจอยอยู่ในบ้านนี่ล่ะ ไปละติ ไปละติ บ่ฮู้คือกันแม่ป้าไปทางใด นี่ถนนนี่เพิ่นมาเฮ็ดให้ใหม่แล้วเด้อค่ะ ขอบคุณคุณ สจ. แล้วก็เจ้าหน้าที่รัฐทุกด้านนะคะ ที่มาทำถนนให้ใหม่ ปกติก็เป็นถนน มันก็เป็นแบบลูกรังอะเนาะพี่น้อง วันนี้ฝนตก พอเย็นอยู่ว่าซั่น นี่ พี่น้องเพิ่นยังบ่ทันได้มาขีดตีเส้นให้นี่ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ มาลาดพื้นให้ใหม่ อันนี้เพราะว่านี่ลาดปูนมาฮอดนี่ มาฮอดทางหน้า นี่เข้ามาในบ้านแล้วนะคะ สวัสดีครับ ผมนึกว่าผู้ชาย ผมนึกว่าผู้ชายว่าซั่น เป็นสาวประเภทสองค่ะ แปลงเพศเรียบร้อยแล้ว เป็นผู้หญิงแล้วค่ะ นึกได้เบิดนั่นล่ะ ผู้หญิงผู้ชายแล้วแต่เจ้าสินึก อันนี้คือหลังบ้านเด้อ อันนี้ เดี๋ยวสิถามเขาว่าเอาเกลือไปใส่บ่ เอ้า ตาไปทางไหนนี่ คุณพ่อก็ไม่อยู่ กินข้าวเสร็จไปไหนน้อยเนาะ มื้อนี้ผมโดนตัดไฟครับ ตั้งแต่เช้า เอ้า อยู่ทางอุบลก็คือกันตั๊วค่ะ บางมื้อก็ตัดไฟคือกัน มื้อวานมื้อก่อนนี่ก็ตัดไปประมาณชั่วโมงหนึ่ง เขาเจ้าเฮ็ดไฟ ทางกรมทางหลวงเพิ่นตัดไฟ ผมนึกว่าชาวบ้านพากันช็อตเฮ็ด ตา แมว แม่เอาจะข้าวไปให้แมวนี่
เออ นี่นะ ไอ้พ่อเอามาได้
นี่นะ โอเคค่ะ จบไลฟ์สด
คือเห็นไก่แมวหลายระบาด
บ่ฮู้แล้ว
โอ้ย
แบ่งเอาสิ แบ่งไว้สิตา
แบ่งใส่ถุงไว้
แม่นค่ะ
ใส่ถุงไว้กินอีกคันหนึ่งพุ่นแล้ว
อาหารแมวผัดกะเพรานะคะ ไข่ดาวก็มีเหรอตา
โอ้ย มีนะหอย
แมวกินไข่หรือเปล่า ไข่ดาว แมวก็กินเนาะ
น้อยแมวกินแล้ว
แมวไฮโซเนาะ
คนที่กินไข่ดาวอยู่
คนก็กินโลดพอ โอเคค่ะ จบไลฟ์สดเพียงเท่านี้ อยู่ดีมีแฮง ขอบคุณ ขอบคุณที่เข้ามาชมค่ะ บ้านสวยอีหลี นึกว่าคฤหาสน์ โอ้ คฤหาสน์ท่งนา <laughs> ท่งนาอยู่ท่งนา บ้านอยู่ท่งนาค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ บ้านอยู่ท่งนา เฮ็ดไว้ซั่นล่ะค่ะ ใครก็อัน หาได้ก็เฮ็ดไว้ซั่นล่ะ คันแม่นเฒ่ามาก็พอได้มาอยู่ แล้วก็อันยามเฮามาอยู่บ้านเฮาก็ไคกว่าเฮาไปหาเช่าโรงแรมอยู่เด้ เฮาเฮ็ดถิ่มไว้ เฮ็ดทีละนิดทีละหน่อยมันก็แล้วเป็นชิ้นเป็นอันนะคะ หนึ่งกำลังใจให้เด้อค่ะ สู้ๆ เด้อ อยู่ดีมีแฮง พ้อกันไลฟ์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ใส่ละปิดบ่อนใดบาดนี้ แชร์ ยกเลิก เขาปิดไลฟ์บ่อนใดน้อ ของบนโต๊ะน่ากินแท้ โอ้ มีบักกล้วยผลไม้ ยามไปในเมืองซี้ก็ซื้อมาใส่ไว้ค่ะ ผลหมากรากไม้มัก อยากหยังจั่งสิเห็นแม่ค้าเขากองๆ ขายจั่งซี้ถูกๆ เด้ ถุงอันกิโลละ 20 30 กิโลละ 50 บาทจั่งซี้นะคะ ซื้อมารวมๆ กันหลายอย่างมันก็งามเด้ล่ะ บนโต๊ะ ช่วยทำคำ ขออภัยครับ พิมพ์ผิด ไม่เป็นไรค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า ไสเขาปิดบ่อนใด อ๋อ สิ้นสุด